ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ วันนี้วันศุกร์โอ้โหดูฮะแม่ลูกนะคะ
อืม
ใส่ชุดนะคะ เสื้อเหมือนกันเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องเฟิร์นนะคะ ลูกสาวคนโตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำบุญที่วัดนั่นเองนะคะ ไปถวายสังฆทานหรือว่าอาจจะไปถวายของให้กับพระนั่นเองเนาะนะคะไปยกมาทางนี้ยกให้ตอนนี้เราก็มาซื้อของแล้วนะคะ นี่นะคะ ของยกขึ้นแล้ว นี่ของที่เราจะไปถวายพระนะคะ ตอนนี้มาถึงวัดแล้วนะคะ
ว่าจะมา birthday พระย้อนหลัง
<laughs> วันนี้มาถวายซื้อของมาถวายให้พระนุนะพระนุเนาะเพราะพระนุจะได้เอาไว้
ไปนู่น
เขาเลยเอาไว้ฉันเนาะนะคะ
ไปทางนู้นบ่
<laughs> นะพอดีที่มาทางนี้เพราะว่ามาซื้อของมาถวายพระนุ เพราะว่าจะไปแวะไปซื้อเค้กให้กับน้องเฟิร์น
ดูมันจะกินอะไร
นะพระนุก็เลยแนะนำให้ไปทางนี้นะคะ FC ไปบ้านม่วง เดี๋ยวเราจะลองสุ่มเสี่ยงไปดูเนาะเพราะว่าเหมือนก็เคยไปอยู่นะครั้งหนึ่ง
ก็งานบวชค่อยก็ไปทางนี้
นั่นแหละเนี่ยไปทางนี้แหละ เดี๋ยวจะลองไปดูนะ ถ้าหลงยังไงก็ FC ก็
นี่อะไรครับ
<laughs> โอ้ยน้องหมา น้องหมา น้องหมาเอ้ย
ถ้า
น้องหมาน้องหมา
ก็อย่าลืมบอกกัน
<laughs> น้องเฟิร์นมาครั้งแรกหรือเปล่าคะ มาครั้งแรกหรือเปล่านี่ มาครั้งที่สองที่บวชเนาะ อ่ะไปลูกไป
หนูไม่ได้บวช
อ่ะนางถวายลูกไป
นั่งเลย นั่งเลยนั่งดิ
ใส่ผ้าบนผ้า ยกสาธุยังลูก
อืม
ยกสาธุยัง สาธุ สาธุ
ก่อน
ไปเลย
รับพรแล้วนะ
รับพรลูกรับพร
อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ สาธุนะคะ
แดดห่อนอยู่กันยังพากันงานขี่หัวไส้เนาะ
<laughs> อ่ะ
มันเสมอย
ฮะ
ที่นาบ้าง
อ๋อสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ เข้าสู่ร้านเค้กนะคะ วันนี้เนาะ วันนี้ให้เจ้าตัวมาเลือกเองเลยนะว่าจะชอบเค้กสีอะไรกลิ่นอะไรนะ วันนี้วันคล้ายวันเกิดน้องเฟิร์นนะคะ ให้มาเลือกเองเลยวันนี้มาร้านเดิมนะคะ นานาเค้กนะคะบ้านม่วง เป็นไงลูก เป็นไง ถูกใจอันไหนคะ มีเยอะ อยากกินรสไหนคะ
นี่อะไรอ่ะ
เขามีบอกตามชื่อป้ายเห็นไหมน่ะ
นี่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 
อันนี้บอก
บอลก็น้อย
อ๋อ บอลก็น้อย
ๆมีอันนี้กับอันนี้
ขอบคุณแอดมินทานตะวันด้วยลูก ขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะแอดมินทานตะวันนะคะ
ที่ให้
เข้าววันเกิดนะคะ
เค้ก ค่ะ <laughs> ไหนเอาไหนลูกเอาไหน
สตรอเบอรี่นะคะ
ไม่เอาอันใหญ่ไปเลยลูก
เอาตัวน้อย
นี่
หนูกินไม่หมด
ไม่
ไปเลย
เอา FC อันนี้ก็เอา
สตรอเบอรี่ค่ะ
เฟิร์นเอามะพร้าวป่ะ มะพร้าวเค้กมะพร้าวเด้อยู่ข้างในอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นมะพร้าวอ่อนพี่เคยมาซื้อ
นั่นแหละใช่ เนาะ เอา เอานี้
จ้า
เอานี้แล้วก็ อีหยังเนี่ย พอดีไปซื้อเค้กมา ก็เลยเอามาไหว้ปู่ก่อนเนาะให้เขาจุดขอพรปู่ก่อน
จ้ะ
อ่ะไปลูกไป
เงียบแล้ว
จำปาเอี่ยวตามภาษา
<laughs> เออจำปากินเค้กไหมคืนนี้จำปา
เป็นประจำ โอ้ยถ้ามีบุญมากินนะ
เลอเอา
เออ
คิดถึงมีบุญจัง
คิดถึงมีบุญมีบุญกินทุกอย่าง
เออ
ผลไม้ก็กินกล้วยทอดก็กิน
จ้ะนู่นตั้งขางบวนลูกตั้งขบวน
ตั้งข้างบนเลย
ตั้งขบวนเลยทางนี้เลยลูก จ้ะ นี่ตั้งตรงนี้เลย เอามาไหว้ปู่ก่อน
อ่ะขายนะจ้า
ก็เป็นเค้กจากแอดมินทานตะวันแล้วก็จากคุณแม่ นะส่วนพี่ชุนก็ให้เซอร์ไพรส์น้องเฟิร์นนะคะค่าขนม500 บาท นะคะอ่ะเอาธูปออกลูกเดี๋ยวรอจุด เดี๋ยวให้น้องเฟิร์นเข้ามาจุดเพาะ ธูปขอพรองค์ปู่เนาะ ไม่ใครจะมา มินน้อย
อ๋อคนที่จะมาเป่าเค้ก <laughs> เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเขาฝันวันเกิดอีกนะ
<laughs> น้องเฟิร์นบอกว่าไม่รู้น้องเฟิร์นจะเป่าหรือใครจะเป่ากันแน่ <laughs> เดี๋ยวรอคนสำคัญมาเป่าเค้กก่อน นะ
จะได้เป่าให้
แล้วก็มี อีกท่านหนึ่ง ก็ร่วมซื้อเค้กกับแอนค่ะคนละครึ่ง <laughs> สาธุสาธุค่ะ
ปู่ Happy Birthday ก่อนเลยนะปู่
ให้
ให้ปู่อวยพรให้
ปู่ อวยพรให้น้องเฟิร์นนะ
ปู่อวยพรให้ลูกหลาน
แมน ขอให้ปู่ส่งพินมาไวๆ
อ๋อ
พินช่องเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่ให้ได้ไวๆเด้อขอพรนะลูกเด้อ
ได้ตาม แอนปู่บอกว่าได้ตามนั้น
จ้า ปู่บอกว่าใจเย็นเดี๋ยวได้เดี๋ยวมา มาเร็วๆนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ